สั่งช่วงล่างไปเรียบร้อยก็รอของจากต่างประเทศอีกแล้วนะคันของเพื่อนทำแล้วมันสวยมากเลย มันขับไม่ไหวจริงๆทุกคนเพราะว่ามันเตี้ยเกินนะครับแล้วไอ้ตรงเนี้ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซี่นะคะทุกคนวันนี้เนี่ยโอ้โหเราอยู่ในสถานที่ลี้ลับแบบนี้เช่นเดิมนะทุกคนวันนี้เนี่ยเราจะไปแต่งรถกันอีกแล้วทุกคนแล้วก็ชิ้นนี้เนี่ยเป็นชิ้นที่ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าผมจะทำมาทุกคนจนผมเนี่ยได้เห็นคันของเพื่อนทำแล้วมันสวยมากเลยก็คือเราลงมาดูอย่างที่รู้ใช่ไหมว่าทุกคนว่าเราเนี่ยเพิ่งไปเปลี่ยนแม็กมานะครับเปลี่ยนแม็กแล้วก็ยางด้วยก็อัพขนาดไซส์ยางจากขอบแปดก็เป็นสิบเก้านะครับซึ่งมันก็ทำให้รถเนี่ยมันดูโย่งขึ้นมาก็คือมันจะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับดูดิเอาฮะเอาประมาณสี่นิ้วสอดยังยังไม่โดนผมวันนี้เนี่ยก็น่าจะรู้กันแล้วแหละผมก็เลยจะไปจัดทรงรถซะหน่อยนะครับวันนี้ก็สั่งช่วงล่างไปเรียบร้อยก็รอของจากต่างประเทศอีกแล้วนะครับจากที่สังเกตมาไม่มีของร้านไหนอยู่ในประเทศไทยเลยอ่ะส่วนใหญ่นะทุกคนสำหรับของแต่งเจ้า Mercedes-Benz นะครับมาดูข้างหลังกันดีกว่าข้างหลังก็เหลือประมาณแบบสามนิ้วนะครับเหมือนข้างหน้าจะโดดโดดกว่านิดนึงนะเออก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะไปจัดทรงให้ใหม่ทั้งหมดเลยเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหนนะทุกคนก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยบอกเลยชิ้นนี้ก็เป็นของชิ้นใหญ่เหมือนกันนะมาอ่ะมันดูได้โดยรอบกันนิดนึงอีกชิ้นหนึ่งที่เราไปเห็นรถเพื่อนมาแล้วเราชอบก็คือตัวลิ้นหน้าตรงนี้แต่เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเวลาใส่โช้คให้มันต่ำลงเนี่ยมันก็มันก็จะต่ำลงด้วยเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะขับลำบากหรือเปล่านะ เออผมลืมบอกไปว่าเวลาเปลี่ยนช่วงล่างเนี่ยมันไม่ได้แค่ช่วยเรื่องแบบเอ้ยสวยงามอย่างเดียวนะครับแต่มันยังช่วยในเรื่องของสมรรถนะการเกาะถนนอีกด้วยนะทุกคนยกยกตัวอย่างง่ายเลยรถสูงเปลี่ยนเลนเร็วๆเนี่ยมันก็จะมีการโคลงเคงของรถหรือแบบแบบกระโดดโคคอสะพานอย่างเงี้ยถ้าสมมติช่วงล่างไม่ดีจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยผมจะใส่ของอะไรแล้วก็เวลาเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยมันจะขับดีขึ้นมากแค่ไหนทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้าน เบรคดี ดอท คอม แล้วนี่เริ่มมา เออทุกคนร้านนี้ก็คือร้านที่เรามาเอาแม็กอ่าที่เรากำลังใส่อยู่นั่นเองนะด้านนี้ก็เป็นร้านอะไรเขาเรียกว่าอะไรนำเข้าอะไรรถยุโรปแบบว่าที่ผมมาสั่งบ่อยๆเลยนะครับโอเคไปงั้นเดี๋ยวเรางั้นเดี๋ยวเราไปดูของของเรากันดีกว่าแล้วก็ไปดูกันว่าใส่ออกมาแล้วมันจะหล่อขนาดไหนนะโอเคไป ครับตอนนี้รถเราก็กำลังเข้าไปวัดระดับนะครับว่าเราจะเอาต่ำประมาณไหนนะครับนี่ผมจะเอาต่ำประมาณนี้ทุกคนนี่น่าจะประมาณนี้นะครับประมาณหนึ่งนิ้วประมาณหนึ่งนิ้วสอดนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะต่ำลงพอสมควรแต่ว่ามันก็ได้เรื่องสมรรถนะได้เรื่องแบบการเกาะถนนแล้วก็ได้เรื่องความสวยงามด้วยนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าใส่เสร็จเนี่ยมันจะมีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูการทำกันเลยดีกว่าไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กำลังออกมาลองรถนะฮะโอเค
รถมันจะนิ่งขึ้น
อ๋อมันมันจะไม่
มันจะไม่สับ
อ๋อ เพราะว่าเดิมๆของ C class มันก็ไม่ได้นิ่มอะไรขนาดนั้นนะผมก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเปลี่ยน เออต่างนะพี่ต่างเลย
feeling ต่างไหม
ครับ
แล้วเวลาเราโยกเงี้ยปุ๊บปุ๊บแม่นกว่ามันมันคมขึ้น
อ่าครับ
นี้เราปรับไปที่กลางๆนะบางทีมันทำได้แข็ง บางคนชอบ
ถ้าเราปรับนิ่มไปมันก็จะย้วยใช่ไหมพี่
จะอยู่ไว้เพราะว่ามันเป็นโช้คแบบ one way
อ่า
one way หมายความว่าถ้าเราปรับ bumper ปุ๊บ rebound มันก็จะแปรแปรผันตาม
อืม
ยกเว้นถ้าเราจะเอาแบบ advance ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นโช้คแบบ two way ปรับ bumper ปรับ rebound
อ๋อปรับแยก
แต่ราคามันก็จะ advance ขึ้นไปอีก
ครับ
ใช่
Later.
นี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการไปลอง test มาเมื่อกี้นะครับตอนนี้ก็มาเปลี่ยนที่ร้าน เบรคดี .com หรือว่าพี่
รถยุโรปครับ
อะไรรถยุโรปนะครับ
ครับที่เดียวก็คือทางร้านนะครับก็รับนำเข้ารับสั่งอะไหล่รถยุโรปครับหรือว่าถ้าใครอยากจะทำพวกเบรกหรือว่าช่วงล่างอย่างเงี้ยครับลองมาคุยกันปรึกษากันก็เข้ามาปรึกษากันแนวทางการทำรถ
ก็ร้านนี้ตั้งอยู่ตรงไหนนะพี่
เอ่ออยู่เส้นวิภาวดีรังสิตครับก่อนถึงแยกสุทธิสารนะครับก็อยู่ริมถนนเลยเลยวิภาวดีรังสิตซอยหนึ่งมาเลยมาประมาณห้าร้อยเมตรซ้ายมืออยู่ริมถนนเลยครับ
อ่า ไว้เดี๋ยวเรามาใช้บริการกันอีกนะครับนี่แล้วก็ไม่เอาลงไปกว่านี้แล้วทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขับลำบากโอเคเดี๋ยวเราไป ลองขับกันเลยดีกว่า มันดีขึ้นมากจริงๆอ่ะมันดีดีจัดเลยอ่ะเพราะปกติผมก็คิดว่าเออช่วงล่างเบนซ์มันก็น่าจะดีแล้วใช่ป่ะเนี่ยผมลองมาขับบนทางด่วนเนี่ย เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเลนให้ดู เนี่ย มันไม่โยนแบบปกติอ่ะไอไอโช้คเก่าผมอ่ะมันจะมีอาการแบบโยนโยนตัวแล้วแบบเวลาคอสะพานมันจะเด้งอย่างเงี้ยไม่ได้เยอะหรอกแต่แบบพอผมก็คิดว่าเออมันก็คงจะไม่รู้สึกมากหรอกอะไรเงี้ยแต่พอผมมาเปลี่ยนแล้วรู้สึกว่ามันขับขับขับสนุกขึ้นเยอะเลยอ่ะเวลาเลี้ยวอะไรเงี้ยมันจะไปทั้งคันเลยมันไม่แบบ เอ็นไปตามแบบแรงจีแรงโน้มถ่วงของโลกแบบกว่าเหมือนเหมือนโช้คเดิมอะไรอย่างเงี้ยถูกใจเลยอ่ะผมลองเนี่ย โอ้โหนิ่งมาก แชบโอเคทุกคนคลิปมันยังไม่จบนะเพราะว่าเมื่อวานหลังจากที่เราไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวมาดูข้างหลังก่อนดีกว่าสองนิ้วประมาณนิ้วครึ่งอ่ะส่วนข้างหน้านะครับนิ้วครึ่งเหมือนกันและหลังจากที่เราลองขับมาสองวันใช่ไหมมันขับไม่ไหวจริงๆทุกคนเพราะว่ามันเตี้ยเกินนะครับแล้วไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยไม่ขูดเว้ยแต่ไอ้ตรงใต้เนี้ยเวลาโดนถนนเวลาจ้ำคอสะพานจะคืกคืกคืกวันนี้ผมก็เลยไปเอาขึ้นนะครับขึ้นมาประมาณสิบมิลลิเมตรนะครับก็หนึ่งเซนนั่นแหละก็ขับสบายใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากๆนะฮะโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเมื่อวานวิ่งไอ้ทางด่วนไปแล้วแต่วันนี้เดี๋ยวลองไปขับเบาๆดูก่อนดีกว่าว่าเออถ้าเราลองขับเองเนี่ยแล้วแบบความรู้สึกเวลาเปลี่ยนเลนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยมันจะโคลงเคงเหมือนเดิมหรือเปล่านะโอเคไปดูกันเลย โอเคฮะหลังจากที่วันนั้นเราไปขับบนทางด่วนมาใช่ไหมขับเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้เรามาลองเส้นนี้ดีกว่านี่ ลองแบบซิกแซกเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนดูว่ามันจะประมาณไหนละกันโอเคไปเดี๋ยวเราลองไปขับตรงนี้กันดูดีกว่า เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวจะลองแบบลองเปลี่ยนเลนดูอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มันไม่ค่อยมีรถนะทุกคน เนี่ย เนี่ยทุกคนคือแบบเนี่ยทุกคนมันรู้สึกได้เลยอะว่าแบบ ว่ารถอะมันไปทั้งคันแบบเนี้ยปกติอะไอ้โช้คเดิมอะถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะแต่ว่ามันอาจจะสูงหน่อยจะสูงแล้วก็อาจจะนิ่มกว่าตัวแบบโช้คแต่งอะไรเงี้ยมันก็จะแบบอาจจะมีการเอนตัวซึ่งการเอนตัวนั่นแหละมันจะเขาเรียกว่าอาการแบบโยนตัวของรถมันก็ไม่เป็นผลดีต่อรถแล้วกันเวลาขับไวๆอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้คือแบบทั้งขับไวทั้งขับช้าแม่งเอาอยู่จริงๆอะ ลองฟัง
A few moments later.
แชปโอเคทุกคนเป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้เนี่ยเออหน้าปกก็อาจจะเว่อร์ไปหน่อยเรียกเรียกวิวเรียกวิวสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับโอเคครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากให้ผมไปทำไม่มีอะไรมั้งไม่มีอะไรแล้วนอกจากสี สีกับพวงมาลัยนิดหน่อยเออแล้ววันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ